ชิบหาย อือหือ อือหือ สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่อง Kanom นะครับผม ก็หลังจากที่ปิดเซิร์ฟไปนะครับ ตอนนี้ก็ buff คูณ 2 หมดไปแล้วนะครับผม จะมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้กี่เหรียญนะครับผม ผมมีอยู่ 72 เหรียญนะครับผม ตอนนี้เวลาใกล้จะ4 ทุ่มแล้วนะครับ ให้มาเตรียมตัวที่ตลาดเงินนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับผมให้กดCtrl N นะครับ นี่เห็นไหม เอาชื่อออกนะครับผม เราก็จะตีแบบนี้ สังเกตง่ายๆเลยครับ เห็นไหมเห็นแต่ละจุดไหมครับ สังเกตไหม เนี่ย คนจะเกิดเป็นกองนะครับผม มาครับ เริ่มแล้ว ยืนเฉยๆก็ได้แล้วนะครับ 2 เหรียญเห็นไหม โอเค เดี๋ยวรอ warp ก่อน มันจะ warp จังหวะหนึ่งแล้วก็คลิกหัวรอ skill ได้เลยครับ จะค้างทีนึง แล้วก็ skill กองนี้รู้สึกคนจะเยอะกว่านะ หันมากองนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะติดอะไรเนี่ย บึม เนียนๆตีไปก่อนนะครับ เห็นไหมถ้าเราตี NPC อ่ะ ไอพวก ยาพวกนี้จะเด้งเข้าตัวนะครับ บึม โอ้โห ยังไม่ได้สักเหรียญเลย ได้มาแล้ว1เหรียญ โอ้โห อย่างยาก เดี๋ยวเก็บก่อน เก็บก่อน เก็บก่อน โอ้โห ยาไปไหนหมด โอ้โห ฝั่งนู้นรู้สึกคนเยอะว่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้ไม่มียาเลยเหรอ เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ยาขวดแดงไม่ตกเลย ได้อะไรบ้างเนี่ย โจมตี แม่นยำ ป้องกัน เห็นไหม เห็นไหม หลบทางไหนวะ <coughs> ใจเย็นๆครับ เล่นต้องมีสติ แน่แน่ ธนู ธนู แอบเนียนเหรอ ธนูแอบเนียนเหรอ <laughs> มีการมาปั๊มยาใกล้ๆนะครับ เนี่ยตัวขาวๆตัวเนี้ยเห็นไหมครับ ถ้าตีตายจะสุ่มหู3นะ แบบถ้าโชคดีอ่ะจะได้หู3นะครับ มาแล้วเข้ามานัวนัวนัวจุดนี้ หูร่วงเลย <laughs> ลืมดูเลือดตัวเองนี่81แล้วว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยนี่ไงน้ำเต้า โอ้โห ไม่เก็บเหรอ บึม น้ำเต้าแดง น้ำเต้าแดง เก็บก่อน เก็บก่อน จันทา จันทา น้ำเต้าแดง ทำไมมันรู้สึกว่าเน็ตมันช้าจังวะ ผมรู้สึกว่าดีเลย์มากเลย ผมเห็นนะว่า เก็บของอ่ะล่วงไปแล้ว เดี๋ยวอย่ามาตีผมอย่ามาตีผมผมเห็นนะผู้เล่นเหรอ ผู้เล่นเหรอล่วงครับ มา โนโฮเหรอทำไม นี่ครับล่วงไปดิ ล่วงผมจะลองตีตัวสีขาวนะดูจะได้อะไรไหมเดี๋ยวโดนยาล็อกขาว่ะเดี๋ยวใครล็อกผมเนี่ย อย่าเด้ออย่าเด้อ เห็นไหมไม่มีคือไม่ได้ใช่ปะคือไม่ได้ใช่ปะมันขึ้นว่าไม่มีอ่ะ ปกติถ้าโชคดีจะได้หู3นะครับผม โอเคมา ล่วง วิ บึม เอา เนี่ยผมตีไม่ได้อะมันดีเลย์มากเลยอะไม่ได้เป็นที่เน็ตผมนะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ครับ เดี๋ยวไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะครับ เหลือใครวิ่งอยู่นู่นธนูก็คนนะเนี่ย เอาธนูก่อนไง บึม ล่วงครับเหลือนิน4วิ4วินาที4วินาที บึมล่วงไปครับ หมดยัง หมอทันไหม หมอยังทันหมออีกคน หมดเวลาเรียบร้อยหมดไปแล้วครับหมดเวลา <laughs> รอไปรอบ2นะครับ ธนูรอดธนูชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมมองไม่เห็น เฮ้ยฮันแน่ฮันแน่บัฟเขาบัฟใส่ผมแล้วผมโดนอะไรเนี่ย เคเอาว่ะเอาว่ะเปิดมาก็เล่นดิ เล่นดิเล่นดิ บึมเล่นดิเอาดิล็อกขาไปดิ ล็อกขาไปดิ เอาดิถึกเหรอครับถึกเหรอครับ <laughs> ถึกเหรอเลือดเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่ตรงนี้ธนูอยู่ตรงนี้ บึม วิ่งไปไหน เดี๋ยวเราล็อกหัวอยู่ผมล็อกหัวอยู่ บึม อยากกู้ เชี่ยเอ้ยลืมดูเลือดอีกแล้ว ผมน่าจะเหลืออีกหนึ่งเกิดนะครับเดี๋ยว มิโกะ มิโกะนะครับ เราเห็นแล้ว เราเห็นเขาแล้ว โอ้ไม่ร่วงโอ้ธนูยิงผมทำไมเนี่ย นั่นไงร่วงไปครับธนูเหรอ มิโกะไปไหนมิโกะเลือดเยอะเหรอครับเฮ้ยเลือดตกเลือดตกเลือดตก ธนูอย่าเพิ่งเก็บ <laughs> ขอเก็บก่อน เอายังไม่จบเหรอโอ้โหเหลือกี่เกิดครับ เอามังกรไปโอ้โหโดนล็อกขานี่ไงล็อกคืนไปดิ ล็อกคืนไปดิ <laughs> เชี่ยแล้วโดนตีไกล ชิบหาย เชี่ยเขาได้บัฟอมตะว่ะ โอเค เชี่ยจะแพ้เอานะเนี่ยเฮ้ยยังได้อีกรอบว่ะ ไหนเอ่ยคนนี้ไงคนนี้ไง แล้วผมไปก้มเก็บทำไมเนี่ยเรียบร้อยครับแพ้นะครับผมโอ้โห โอเค แพ้มิโกะนะครับ ผมไม่มียาไอเนี่ยยาแดงอ่ะ ก็มาสรุปนะครับผมตอนแรกผมมีอยู่72นะครับตอนนี้ก็ได้มาเป็น87นะครับผมเท่ากับว่าผมได้มา15อันนะครับผม ก็ถ้ามีคูณ2ก็จะได้เป็น30นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผม ก็จะได้แค่15ชิ้นนะครับผมรอบนี้สรุปนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมเจอกัน <laughs>